ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็เช้านี้ก็ไปทำงานเหมือนเดิมนะครับ ก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง การคัดไก่นะครับ การคัดไก่นะครับ การคัดไก่เนี่ย ผมเคยพูดไปแล้วนะครับ ไก่ถ้าเราจะเลี้ยงออกชน เพราะออกชนเนี่ยก็ต้องใช้ ให้แม่เลี้ยงนะครับ ส่วนอยากได้ตัวผู้เยอะก็ต้องทำแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ให้สมบูรณ์นะครับ เพื่อที่จะได้ตัวผู้เยอะนะครับ ก็เคยบอกไว้แล้วนะครับ ก็ใครลองเอาไปใช้ดูก็ น่าจะได้พิสูจน์ผลไปแล้วนะครับ บางส่วนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องของ การคัดไก่นะครับ การคัดไก่เนี่ย ไก่ชนถ้าตามธรรมชาตินะครับ มันก็จะ เราคนเพาะเนี่ย มันจะได้คัดอยู่ประมาณ3ช่วงนะครับ ช่วงที่1ก็คือช่วงมันตีหย่าแม่นะครับ ลูกไก่นะครับ ลูกไก่ที่มันตีหย่าแม่ อันนี้เราก็สามารถที่จะคัดได้นะครับ ช่วงตีหย่าแม่ว่าตัวไหนตีดีบินดีไวแผลดีนะครับ ก็สามารถ มัดขาหมายหัวไว้ได้ตอนนั้นแหละครับ ช่วงแรกนะครับ ช่วงที่2ที่เราจะเห็นมันนะครับ ก็คือช่วงที่ มันสู้ตัวเมียครับ นะครับ มันสู้ตัวเมียนะครับ ช่วงที่ไก่สู้ตัวเมียนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มเห็นนะครับว่ามัน เลือกได้แล้วว่าเชิงแบบไหนยังไงนะครับ แม่นเร็วแต่มันจะสู้ไม่นานนะครับช่วงสู้ตัวเมีย นะครับ ช่วง ที่เห็นชัดเจนเป็นช่วงที่3นะครับ ก็คือช่วงที่เป็น ไก่หนุ่มนะครับตีกันนะครับ ไก่หนุ่มตีกันนี่เห็นชัดเจนนะครับ เก่งไม่เก่งเห็นตอนนี้แน่นอนนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไว้นะครับ ไก่ต้องปล่อยธรรมชาตินะครับ เพราะเราจะเห็นมันทั้ง3ช่วงนะครับว่า แต่ละช่วงมันจะมีไก่เก่งโผล่มากี่ตัวนะครับ ซึ่ง ถ้าคนเลี้ยงเองเพาะเองก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ ก็สามารถคัดเอาได้นะครับ ว่าที่เราเพาะมาเป็นร้อยๆตัวเนี่ย มันจะมีแววถึงบ่อนถึงสนามชนเนี่ยกี่ตัวนะครับนั่นเป็นพื้นฐานการคัด ไอ้ช่วงที่4เนี่ยเป็นช่วงที่ต้องคัดเอาไปเล่น นะครับ อันนี้ก็ไม่พูดนะครับ ก็ ให้ไปคัดกันเอาเองนะครับ ใครชอบแผลไหนยังไงก็ดูเอานะครับ ก็วันนี้ขอพูดประมาณนี้นะครับสวัสดีโทรศัพท์อาจจะไม่ชัด หน้าจอแตกนะครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับสวัสดีครับ